ต่อไปตั้งอธิษฐานนะครับ ถวายสังฆทานนะครับ กราบนะโมพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง สุปพยัญชนะสัมปันนัง โภชนัง อุทกังวลัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ข้าพเจ้า ขอบูชา ซึ่งโภชนาหาร สมบูรณ์ไปด้วยข้าวหวาน พร้อมหน้าพันประเสริฐนี้ แด่พระพุทธเจ้า อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สังฆทานานิ สัพปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สังฆทานานิ สัพปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมเครื่องสังฆทาน ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร และเครื่องสังฆทาน ทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย และญาติมิตรสหาย ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี พร้อมสรรพสัตว์ทั้งหลาย และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เมื่อท่านทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อได้รับส่วนกุศลนี้แล้ว ขอจงมีความสุขโดยทั่วกันเถิ
สาธุ
ด ขอพวกเราช่วยกันอนุโมทนาสาธุให้พร้อมกันทุกคนทุกคนเถิดเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ